ค่ะอ่าสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้ SUKINA เพื่อสุขภาพนะคะ กับพี่ปู SUKINA ก็เอ่อมาพบกับผู้ชมเหมือนเดิมอีกแล้ว วันนี้ก็มีแขกอีกแล้วนะคะ เป็นแขกเอ่อเป็นคุณอ๋อกฤษณานะคะ ที่เป็นลูกค้าของพี่ปูนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์สุขภาพดีๆ ที่อยู่ในโปรแกรมสุขภาพมาตลอดสองเดือนนะคะ แล้วก็พี่อ๋อเนี่ยเป็นคนที่ต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่มีวินัยมากในเรื่องของการกินอยู่นะคะ จริงๆแล้วไม่ได้เพิ่งจะมามีวินัย แต่จริงๆแล้วมีวินัยมาก่อนหน้านี้ อยากให้พี่อ๋อแนะนำตัวแล้วก็เล่าอะไรแบบนี้ค่ะ ให้พวกเราฟังนิดนึงค่ะ แนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอ่อ ตอนนี้เดิมรับราชการนะคะ แต่ว่ามีเกษียณอายุแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เกษียณมาก็ปีนี้ปีที่สองแล้วค่ะ
ค่ะ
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 แต่ก็ยังทำงานอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ ถามว่าเจอคอร์สนี้ที่ไหนนะคะ
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วหลาน หลานแนะนำหลานเขาเป็นเภสัชอะค่ะ เขาแนะนำว่าให้ลองเข้าเว็บนี้ดู
ค่ะ
SUKINA เนี่ย เออ แบบเขาให้ความรู้ดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็เปิดอยู่สองคอร์ส แต่ว่าตัวเองเนี่ยก็มีปัญหาว่า
ค่ะ
เออ จริงๆ คือมีปัญหาเรื่องท้องผูก
อืม
แล้วพยายามจัดการตัวเองมา มาหลายวิธีมาก
อืม
แล้วก็ยังไม่สำเร็จนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนหลังมีความรู้สึกเหมือนว่ามีท้องอืดอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม ท้องอืดมีเรอ
ก็เลยสน
มีอะไรแบบนั้นที่พี่อ๋อเล่าให้ฟังนะคะ
ใช่ ค่ะแล้วก็ ใช่ค่ะ แล้วก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย ก็สนใจ แต่ก็คือพูดตรงๆว่ายังรู้สึกว่า เอ๊ะ เราก็จัดการมาหลายอย่างแล้ว มัน
อ่าพี่อ๋อดูแลสุขภาพดีมาก เท่าที่เล่าประวัตินะคะ
ใช่
ออกกำลังกายด้วย
ค่ะ
ทั้งๆที่ อ่า เมื่อกี้พี่อ๋อบอกแล้วว่าเกษียณแล้วมาสองปี ซึ่งก็นั่นแปลว่า หกสิบเอ็ด หกสิบสอง จะ หกสิบสองแล้วนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ ก็ดูแลตัวเองมาดีมากเลย ออกกำลังกายนะคะ สามารถที่จะวิ่งมาราธอน สิบ กิโลได้ อย่างนั้นนะคะก็แข็งแรงมาก
<chuckles>
แต่ว่าปัญหาท้องผูกเนี่ยเป็นอะไรที่เรื้อรัง พี่อ๋อก็เลย อ่า ลองเข้ามาดู อ่ะ ให้เล่าเลยค่ะว่าประสบการณ์ตรงนี้เป็นยังไง
คือตอนแรกก็ เอ่อ ก็พอทำแบบสอบถามไป ใช่ไหมคะ
ค่ะ สามร้อยยี่สิบเอ็ดข้อ
แล้วก็พอได้
ยาวเลย
ใช่ค่ะ แบบสอบถามรู้สึก เอ้ย ยาวมาก แต่ว่า เออเราก็ตอบไปตามที่เราเป็น
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วก็พอมี recommendation มา ก็มีความรู้สึก เอ้ย ทำไมชีวิตมันยุ่งยากพอควรที่แบบ อันนั้นก็จะแบบควรจะลด อันนี้ก็คือแบบ หนึ่ง ก็คือแบบพวกอาหารทอด
อ่า
ใช่ไหมคะ แล้วพวกอาหารแปรรูป
ค่ะ ค่ะ
พวกน้ำตาลแป้งอะไรพวกนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งตัวเองก็มองว่า เอ้ย ในชีวิตจริงมัน มันน่าจะทำยาก
มัน จะทำยากเพราะว่ามันอยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว เรากิน
ใช j
อาหารแปรรูปกันบ่อยๆ
ใช่ค่ะแล้วเราก็คือหนึ่งยังทำงานอยู่
อ่านะคะ ค่ะ
บางทีเราไม่ได้สามารถจัดอาหารด้วยตัวเองได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ แต่ว่า เออ ก็เลย ก็เลยคุยกับคุณปูไป แล้วก็บอกว่าเออพี่จะทำยังไงแล้วบางทีเราก็ไม่เข้าใจว่าอันนี้ทำไมเพราะอะไรเพราะตัวเองคือ
อันนี้แปรรูปหรือเปล่านะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วก็หนึ่งก็คือหนึ่งไม่ได้เข้าคอร์สอบรมด้วยก็คือมาดู
ไม่ได้ฟังบรรยายวันแรกอืม
ไม่ได้ฟังเลยเพราะยุ่งก็แบบก็เออก็เอา
ค่ะ
PowerPoint มาดูแต่ก็มีคำบางทีมันก็มีคำถามเพราะเราก็ไม่เข้าใจแล้วก็เอ๊ะอาหารแปรอันไหนคือแปรรูปแล้วไอ้ที่มันเป็นน้ำตาลคือแบบปกติก็จะทานกาแฟกับน้ำผึ้งก็คือโอเคก็นึกว่าโอเคนะคะเราเลี่ยงน้ำตาล
ค่ะ อืม
แต่ว่ากลายเป็นว่าเออมันก็เป็นน้ำตาล
ค่ะ มันเป็นของ
นะคะ
มันเป็นน้ำตาลชนิดหนึ่งที่ไม่ได้เรียกว่ากลูโคส
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่มันเรียกว่าซูโครส
ใช่ค่ะเออก็ก็ลองปรับดูแล้วคุณปูก็แนะนำว่าให้ทานข้าว
กล้อง
ใช่ไหมคะข้าวกล้องแล้วก็แช่น้ำ
อืม
สุดท้ายเราก็ปรับตัวเองก็คือเอออยู่ที่ที่พักแล้วก็หุงเองแล้วก็เวลานั้นก็ไปทาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะเวลาจัดอบรมอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็จะมีอะไรของตัวเองประจำตัว
คือ คือ ต้องอาจจะ อาจจะเล่านิดนึงว่างานของพี่อ๋อเนี่ยค่ะ พี่อ๋อเกษียณแล้วก็จริง แต่พี่อ๋อก็ยังทำงานอยู่ แล้วก็ทำงานเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการจัดอบรมนะคะ
ใช่ใช่
ซึ่งก็จะต้องมีกินอาหารว่างๆ
ใช่
อาหารว่างตามที่การจัดอบรม
<chuckles>
ซึ่งก็จะมีกาแฟมั่งขนมมั่งอะไรอย่างนี้ค่ะ พี่อ๋อก็จะ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะ คุณปูกินได้ไหม คุณปูทานได้ไหม
ใช่คือบางทีเราก็พอน้องเอามาเสิร์ฟเอ๊ะเราจะไม่ทานเลยมันก็จะยังไงอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ก็เออแต่บางอย่างเราก็พยายามปรับเพราะอย่างเมื่อก่อนนี้ก็คือผลไม้เราทานต้องเราก็ทานตอนท้องว่าง
ค่ะ
ถูกไหมคะเหมือนกับทานก่อนอาหารอะไรอย่างเงี้ยพอตอนหลังก็เลยพยายามแบบจัดการตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
นะคะมากขึ้น
ค่ะ
โดยที่ทานพวกไขมันดี
ค่ะ ไขมันดีค่ะ
นะคะ แล้วพวกถั่วพวกโยเกิร์ตคือพอเขาเบรกเราก็เอาอันนี้มาเบรกแทน
ค่ะ อ่า มีของเบรกของเราเอง
อ่าแล้วก็คุณ ใช่ค่ะแล้วคุณปูก็
มีข้าวกล้องของเราเองด้วย
ใช่ใช่ค่ะคือคนอื่นอาจจะมองว่าชีวิตมันยุ่งยากแต่ตัวเองก็มองว่าถ้าเราทำแล้วชีวิตเราดีขึ้น
อืม
นะคะสุขภาพเราดีขึ้นเออก็ลองดูแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาถามอะไรไปคุณปูก็ตอบแล้วก็มีทีมงานเข้ามาช่วยตอบ
อ่าค่ะ
เราก็รู้สึกเออเราได้คำตอบคือสงสัยก็คือจะเป็นคนถามเยอะอะค่ะ
ค่ะ แต่อาจจะไม่ได้ตอบเร็วนะคะ ต้องบอกอย่างนี้ แต่ว่าปูก็ตอบ
ค่ะ
ตอบทุกอัน เพราะว่าโดยเฉพาะถ้า เอ่อ ในแง่ของการที่มันจะมีเรื่องนึงที่ ที่พี่อ๋อทำตลอดเลย ก็คือการจดบันทึกอาหาร ซึ่ง
ใช่ค่ะ
มันค่อนข้างสำคัญสำหรับคนที่เป็นโค้ชนะคะ ในการที่จะดูแล
ค่ะ
เพราะว่าถ้าหายไปเลยไม่ได้จดอาหารมาหลายๆวันเนี่ยค่ะ แล้วก็มาด้วยอาการอะไรบางอย่างเนี่ย บางทีเรา เราเองก็ lost เหมือนกันว่า เอ๊ะ แล้วที่ช่วงที่ไม่ได้ส่งบันทึกอาหารมาเนี่ยไปกินอะไรมา แต่ว่าพี่อ๋อไม่ได้เป็นแบบนั้น พี่อ๋อก็แบบว่าทานทุกวัน เอ่อ ทำทุกวันนะคะ จดบันทึกทุกวันเลย แล้วก็
ค่ะ
เราก็จะคอยคอมเมนต์ว่าอันนี้ เมากไปอันนี้น้อยไปหรือบางทีเนี่ยค่ะอย่างเช่นที่พี่อ๋อบอกว่าลองชิมพวกอาหารเบรกที่มันมีขนมเป็นอะไรหวานๆนะคะปูก็จะแนะนำไปว่าอ่ะโอเคให้รู้ว่าจริงๆแล้วมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าถ้ามีบ้างบางครั้งเล็กๆน้อยๆพอให้ไม่เสียมารยาทอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะสามารถเป็นไปได้โดยเฉพาะเมื่อร่างกายมัน
ค่ะ
improve แล้วนะคะ
ค่ะ ก็คือเมื่อตอนหลังคุณปูก็บอกก็คือถ้าถ้าเราทานมื้อหลักแล้วเนี่ยมันมีความพอดีแล้วเนี่ยเราก็จะแบบไม่มีความอยากอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
คือตอนนี้ที่ที่สังเกตตัวเองเลยคือของทอดเช่นประเภทว่ากล้วยแขก
อืม
นะคะหรืออะไรที่แบบเป็นขนมที่เป็นทอดๆเนี่ยก็เหมือนว่าเราไม่ได้แตะเลย
อืม
คุกกี้นี่แทบจะไม่เข้ามาในชีวิตเลย ขนมเค้กที่เราเคยชอบก็แบบนิดนึงเพื่อชิมอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่อยากเองใช่ไหมคะหรือว่าเราบังคับตัวเองด้วย
ก็ ไม่ค่ะ มันก็เลยแบบมันไม่ได้ไม่ได้อยากอะค่ะแต่ว่าถ้าเกิดแบบมีคนคะยั้นคะยอก็เออเอามานิดนึง
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเหมือนว่าเออเดี๋ยวเขาจะเสียใจอะไรประมาณเนี้ยแต่ความอยาก
อ่าอะไรแบบนี้เข้าใจ
ความอยากที่แบบเห็นแล้วเอยอยากกินนู่นนี่น้ำหวานอะไรเงี้ยมันก็ มันก็เฉยๆนะคะ
อืมจากเดิมที่มีใช่ไหมคะจากตอนแรกที่เข้าโปรแกรมเนี่ยพี่อ๋อก็จะมีความแบบว่าเออติดน้ำหวานอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้ก็หมดไปแล้วความรู้สึกนั้น
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าหนึ่งเรื่องระบบขับถ่ายเนี่ยก็เลยแบบเอ้ยถามตัวเองว่าเอ้ยเรากลายเป็นเหมือนเราได้ขับถ่ายตามเวลาช่วงช่วงเช้า
อืม อืม อืมอืม
นะคะ
อืม
แล้วก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะไรแล้วก็รู้สึก
อืม
เอ่อบางทีมีความเครียดบ้างเล็กน้อยแต่ดูเหมือนว่าเราก็จัดการตัวเองได้ได้เร็วขึ้น
อืม
นะคะ แล้วก็ออกกำลังกายได้นานขึ้น
อืม อืม
ค่ะ
อืมค่ะก็ยินดีด้วยนะคะก็ พูดง่ายๆว่าเอ่อต้องต้องต้องเล่าให้ผู้ชมฟังอย่างนี้ว่าในเคสพี่อ๋อเนี่ยค่ะก็อาจจะเป็นเพราะว่าพี่อ๋อดูแลสุขภาพดีมากแต่ว่าบางอย่างเนี่ยการทานอาหารบางอย่างเนี่ยมันอาจจะเกินสัดส่วนไปนิดไม่ค่อยถูกสัดส่วนเท่าไหร่แล้วก็เรื่องของการทานด้วยกันนะคะในพอชั่นที่มันควรจะเป็นเนี่ยบางทีพี่อ๋ออาจจะอาจจะแบบอย่างที่บอกอะค่ะพวกทานผลไม้หวานอย่างเงี้ยค่ะก็ทานเดี่ยวๆอย่างเงี้ยอาจจะไม่ค่อยใช่ถ้าเราจะต้องทานทุกวันนะคะก็แนะนำพี่อ๋อว่าอ่ะโอเคจะต้องทานกับโยเกิร์ตหรือทานกับถั่วอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เขาทำงานร่วมกันถั่วเองซึ่งมีไขมันก็ทำงานได้ดีมีประสิทธิภาพ
ค่ะ ค่ะ
ความหวานเองนะคะผลไม้เองเนี่ยแทนที่เขาจะ ไปเป็นแค่น้ำตาลอย่างเดียวเนี่ยเขาก็จะมีวิตามินอื่นๆซึ่งมาช่วยไขมันในการที่จะทำงานให้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นการอธิบายแบบนั้นพี่อ๋อก็เข้าใจแล้วก็ปฏิบัติตามแล้วก็ตอนนี้ก็เชื่อว่าพี่อ๋อก็เป็นกูรูคนหนึ่งแล้วในเรื่องของอาหารที่แนะนำคนอื่นได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ก็คิดว่าจริงๆมันเป็นเรื่องที่ไม่ยากถ้าเรามีความใส่ใจแล้วก็มีความตั้งใจนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็เวลาของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมคือคือจริงๆทุกคนก็รักตัวเองอะค่ะ
อืม
ใช่ไหมคะก็อยากมีสุขภาพดีแต่เพียงแต่ว่าบางครั้งความเข้าใจในแต่ละเรื่องนะคะถ้าเราเราถามแล้วเราได้คำตอบแล้วเราก็มาทดลองกับตัวเองนะคะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยการ record เนี่ยเป็นเรื่องที่ทำให้เราเหมือนกับนึกว่าเอ๊ะที่เราเกิดอย่างนี้มันเป็นเพราะอะไร
อืม
ใช่ไหมคะแล้วก็ทุกวันนี้อาจจะไม่ได้ record นะคะแต่ว่าบางทีถ้าเราต้องทานนอกบ้านปั๊บแล้วเราจะรู้สึกเอ๊ะทำไมวันนี้เราท้องอืด
อืม
คือก็เนื่องจากเราต้องทานข้าวขาว
อืม
นะคะหรือทานเส้นหมี่อะไรเงี้ยแต่ว่า
ค่ะค่ะ ค่ะ
ปริมาณที่ทานเนี่ยเราก็จะเลี่ยงทานน้อยลง
ค่ะค่ะ
เราก็เลี่ยงไปทานเนื้อสัตว์แทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
คือมันก็จะเป็นลักษณะของการที่บันทึกอาหารเนี่ยค่ะมันเหมือนกับว่าอ่าเราอยากให้อ่าคนที่เข้าร่วมโปรแกรมอ่ะอย่างพี่อ๋ออย่างเงี้ยค่ะก็จะได้เรียนรู้ตัวเองไปด้วยเพราะว่าคนแต่ละคนเนี่ยค่ะเซนซิทีฟกับอาหารเนี่ยไม่เหมือนกันแล้วก็บางคนเนี่ยก็อาจจะทานข้าวขาวได้เยอะหน่อยแล้วไม่ท้องอืดแต่บางคนทานข้าวขาวแล้วท้องอืดแต่บางคนทานข้าวขาวแล้วง่วงอ่าง่วงเลยวันนี้ไม่มีแรงแล้วก็กลางวันเนี่ยงีบหลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็แต่ละคนจะมีอาการที่เขาเรียกว่าเป็นลักษณะของการมีปฏิกิริยาต่ออาหารแต่ละชนิดไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยการจดบันทึกมันคือการสังเกตตัวเองแล้วก็การทำความเข้าใจตัวเองซึ่งพี่อ๋อทำได้ดีมากๆเลยนะคะจนกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยขอถ้าไม่จดพอวันหนึ่งเราจะเริ่มเรียนรู้เองว่าค่ะถ้าเผื่อว่าเราไม่จดเนี่ยเราก็จะเข้าใจแล้วว่าอ๋อวันนี้ที่เรากินอันนี้แหละมันทำให้เกิดอาการเอ่ออันนี้แหละหลังจากนั้นสามชั่วโมงแล้วก็เราก็เลี่ยงซะวันต่อไปเราก็เลี่ยงนะคะก็ไม่ได้แปลว่าไม่ทานเลยตลอดชีวิตแต่ว่าทานไปแล้วก็เราพร้อมไหมกับอาการที่มันจะเกิดขึ้นเราทนท้องอืดได้กี่วันเอาอย่างนี้
ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะแต่ตอนนี้ก็ทำบีทรูทดองเองนะคะตามที่น้องเขาส่งมาให้อะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ก็คือมันก็เออโอเคมันก็ทำช่วยระบบย่อยอาหารเราได้ดีอะค่ะ
อ่าค่ะก็เป็นโปรไบโอติกนะคะแล้วก็อ่าพี่ปูมีทีมงานที่ทำอาหารเป็นในการที่จะช่วยแนะนำเรื่องของเมนูอาหารถ้าเผื่อว่าลูกค้าพี่อ๋อเกิดแบบเออสงสัยอยากทำอะไรสักอย่างนึงนะคะค่ะก็เป็นอะไรแบบนั้นค่ะอ่าอยากให้พี่อ๋อฝากถึงคนที่ดูแลสุขภาพนะคะอาจจะยังไม่ต้องเข้าคอร์สหรือเข้าโปรแกรมของ
ค่ะ ค่ะ
SUKINA ก็ได้แต่อยากฝากในฐานะที่อาจจะว่าไปพี่อ๋อก็ senior แล้วก็อาจจะได้ทำงานคลุกคลีอยู่กับเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพอยู่บ้างนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพมาดีนะคะก็อยากให้เอาเคล็ดลับอะไรบางแบบนะคะบอกกับผู้ชมทางบ้านค่ะ
ก็จริงๆแล้วเอ่อคือคิดว่าความสนใจนะคะที่จะติดตามเพราะว่าจริงๆในเพจเนี่ยที่คุณปูเอ่อส่งมาให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าดูทาง
ค่ะ
Facebook เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราได้ศึกษานะคะ
ค่ะ
แล้วส่วนที่สองก็คือการที่เอามาใช้กับตัวเอง
ค่ะ
นะคะแล้วก็สังเกตการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วคือทุกอย่างเนี่ยมันก็คืออยู่ที่เหมือนแบบ
ค่ะ
you are what you eat อะค่ะ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้สุขภาพเราดีเราก็คงต้องสนใจว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันดีกับตัวเองไหม นะคะ
อืม
แล้วถ้ามันดีเราก็ทำต่อไป เพราะจริงๆเอาเรียนตรงๆว่าอย่างอะไรต้มมะระอะค่ะ
ค่ะ เออมาละกระดูกหมู
ต้มมะระกับ กระดูกหมู ซึ่งจริงๆในชีวิตเราเป็นคนที่ไม่ชอบมะระเลย
ไม่คอนของขม
นะคะ แต่ว่าพอสุดท้ายแล้วเนี่ย เออ เราก็คิดว่าหนึ่ง เราทานเพราะความอยาก หรือเราทานแล้วมันมีประโยชน์กับร่างกาย
อืม อืม
เพราะนั้นก็คิดว่าทุกคนถ้าเกิดดูแลตัวเองดีๆ ทุกคนก็คงอยากป่วยช้า
ค่ะ
นะคะ อยากมีสุขภาพที่แข็งแรง เพราะว่าเมื่อเราทานอาหารที่มันได้มีความสมดุลแล้วเนี่ย เวลาที่เราชีวิตเราก็เราก็จะรู้สึกว่าคุณภาพชีวิตเราดีขึ้นนะคะ
อืม
ระบบต่างๆเราก็ดีขึ้น เราก็จะแบบเหมือนอะไรนะ
อืม
แอคทีฟอะค่ะ
อะค่ะ ค่ะ
ความสุข แล้วก็แบบ
อ่า
happy อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็อ่าอยากให้เล่าเรื่องผลอ่าการตรวจสุขภาพอะไรแบบนั้นด้วยค่ะ พี่อ๋อคะว่ามัน improve ขึ้นดีขึ้นอย่างไรค่ะ
คือ คือ คือช่วงหนึ่ง เออ เคยมีไขมันในเลือดสูงอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า เออ แต่ช่วงเนี้ยยังไม่ ยังไม่ได้ไปเช็คอะค่ะ แต่ว่า
อืม
ก็คืออาจารย์บอกว่า คือตอนเนี้ยก็คือเราไม่ได้ทานยาไขมันแล้ว
อืมอืม
นะคะ ก็คือเหมือน ก็คือมันก็เราก็ปรับไปเรื่อยๆ แล้วก็รอสี่เดือนนะคะ เดี๋ยวคงไปเช็คอีกครั้งหนึ่ง
อืม
แต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็คือว่าบางอาการมึนศีรษะ คือตรงเนี้ย เออ ก็ไม่ค่อยมีแล้วค่ะ
หายไปแล้ว <laughs> นี่คือ
ค่ะ
คืออายุเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ร่างกายดีขึ้น สุขภาพดีขึ้นนะคะ
ค่ะ ว่าวันนี้ก็ไปวิ่งได้
อืม
สิบสามกิโล
<laughs> ก็แบบต้องเดี๋ยวหนูจะต้องไปเรียนเรื่องการวิ่งมาราธอนจากพี่อ๋อเลย แล้วได้ยินว่าอ่าตอนนี้ก็เริ่มปลูกผักทานเองแล้วด้วยนะคะ
<chuckles> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมอืม
ก็มีความสุขนะคะ เออ ปลูกผักแล้วเราก็คือมันปลอดสารพิษอะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็พยายามอะไรนะ ลองทำปุ๋ยทางอินทรีย์ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าค่ะ
<chuckles>
ค่ะ ก็นับว่าเป็นตัวอย่างนะคะ บุคคลที่อ่ามีความ active นะคะ มีชีวิตที่กระตือรือร้น แล้วก็นั่น นั่นแปล นั่นมันสะท้อนว่าสุขภาพของเราดี สุขภาพกายดี แล้วก็สุขภาพจิตใจก็ดี แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนที่อายุยังไม่ถึงพี่อ๋อนะคะ แต่ว่าก็สามารถที่จะเป็นคนที่สุขภาพแข็งแรงได้ เพราะว่าบางคนอายุน้อยกว่านี้ บางทีเขาก็ออดๆแอดๆนะคะ เจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ดูพี่อ๋อเป็นตัวอย่างเลยว่าดูสิ
ค่ะ
ยังวิ่งมาราธอนได้อยู่เลย ยังไปทำสวนปลูกผัก แล้วก็สุขภาพร่างกายก็แข็งแรงขึ้น เรื่องของสุขภาพเดิมๆที่เคยมีเล็กๆน้อยๆก็สามารถแก้แก้ได้หมดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ โอเค ขอบคุณพี่อ๋อมากเลยนะคะ เรารอกันมาแล้วเราก็
ค่ะ
ใช้เวลากันกว่าจะได้คุยกันนะคะ เพราะพี่อ๋อแกก็ยุ่งนะคะ โอเค ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่อ๋อค่ะ
ค่ะ
ขอให้สุขภาพดีแข็งแรงมากๆค่ะ
ค่ะขอให้ ค่ะเช่นกันค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ